มาย พิซซ่าโฮมเมดค่ะ อยู่เนินเอสโซ หลังศาลากลางจังหวัดจันทบุรี โรยหน้าด้วยเครื่องแน่นๆ ขูดชีสแบบฟูทั่วหน้าเลยนะคะ ด้วยวัตถุดิบที่สดใหม่ เตรียมเสิร์ฟลูกค้าแบบวันต่อวันค่ะ โดยเมนูวันนี้คือพิซซ่าซีฟู้ดที่ใส่ทั้งกุ้งปูอัด ปลาหมึกหลอดสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมใส่พริกหวานหั่นวางบนหน้า ก่อนที่จะโรยชีสขูดเป็นเส้นกันแบบสดๆ ก่อนที่จะเข้าอบ ห้า นาทีค่ะ แค่นี้ก็อร่อยหอมกับ My Pizza ที่มีให้เลือก สาม ไซส์ เริ่มจากไซส์ S M และไซส์ L นะคะ เริ่มต้นที่ราคา หกสิบเก้า บาทค่ะ
สองปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือเลือกวัตถุดิบที่มีความสดใหม่
ค่ะ
ค่ะ ไม่ค้าง แล้วก็อย่างถ้าเป็นหน้าซีฟูดเป็นกุ้ง อย่างเงี้ย ก็คือเราเป็นกุ้งสดเลย แล้วก็ทำสดทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีเหลือค้างค่ะ
อย่าเป็นพริกหวานหรืออะไรที่เป็นองค์ประกอบ
พริกหวาน เป็นสดค่ะ ทำสดทุกอย่าง ไม่มีแบบทำเก็บค้างคืน
อืม
อะไรงี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พิซซาของเรามีกี่หน้าคะคุณฝ้าย
ตอนนี้พิซซามีน่าจะประมาณ สิบ หน้าค่ะ
สิบ หน้า
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้ามีไซซ์ไหนให้เลือกบ้างคะ
มี สาม ไซซ์ค่ะไซซ์เล็ก
ค่ะ
ไซซ์ ไซซ์เล็ก เก้า เอ่อ หกสิบเก้า บาท ไซซ์กลาง เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไซซ์ใหญ่นี่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะ
เป็นไซซ์กลางค่ะราคาเก้าสิบเก้า
ไซซ์นี้อยู่
บาทค่ะ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
เลือกหน้าอะไรก็ได้
เลือกหน้าอะไรก็ได้ ราคาเดียวกันทุกหน้าเลยค่ะ
ค่ะ บางคนอยากได้ สอง หน้าอย่างงี้นี่ต้อง
ได้ค่ะ
ต้องสั่งในไซซ์ไหนถึงจะได้ สอง หน้า
สั่ง สอง หน้าจะเป็นไซซ์ M กับไซซ์ L ก็คือไซซ์กลาง ไซซ์ใหญ่
ค่ะ
สอง หน้าได้เลยราคาเดิมค่ะ
ค่ะ
หน้าที่เด็ก ๆ ทานเยอะที่สุดคือ Duo ค่ะ
ค่ะ
หน้า Duo แล้วก็เป็นหน้าปูอัด
อืม ค่ะ
เป็น Mozzarella ชีส
ค่ะ
เราเลือกชีสที่มีส่วนผสมของนมเปอร์เซ็นต์ของนมเยอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีความหอมนม ความยืดของชีสมากกว่าที่เป็นท็อปปิงชีส ซึ่งมีส่วนผสมของนมอะน้อย ตัวนั้นจะไม่ค่อย
อืม เราเลือกคุณภาพ
โอเค
ขูดให้แบบเยอะ
ใช่ค่ะ
ๆ เลย
ใช่ค่ะ <laughs> ลูกค้าที่ทานร้านเราก็จะชอบว่า
<laughs> ลูกค้า
ไม่ต้องเพิ่มชีสก็ได้ โอเคอยู่แล้ว
ค่ะ รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงยังไงบ้างคะคุณฝ้าย
เปิด สิบ โมงถึง ทุ่มครึ่ง ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะ ร้านเราอยู่พิกัดตรงไหนคะ
พิกัดร้านอยู่ชวนะอุทิศ ซอย หนึ่ง ค่ะ หลังศาลากลางจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะ ใครอยากทานพิซซาโทร ฝ้ายบอกเบอร์
โทรมาได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธุรกิจเล็กๆที่ตั้งใจของคุณฝ้ายกับ My Pizza ค่ะ โดยทางร้านเนี่ยมีหน้าให้เลือกกว่า สิบ หน้า หรือจะรวมเป็น สอง หน้าใน หนึ่ง ชิ้น คุณฝ้ายก็ยินดีจัดให้ เมื่อสั่งตั้งแต่ไซส์ M เป็นต้นไปนะคะ หลากหลายหน้าพิซซ่ามีให้เลือก พร้อมทางร้านค่ะ ยังมีของรับประทานเล่นเพิ่มเติม ทั้งเฟรนช์ฟราย นักเก็ต มันฝรั่งชุบแป้งแล้วก็คลุกผง ลองมาแวะชิมกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดจันทบุรี แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ตลาดศรีสุข โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด ร้านเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ